ครับสวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนสมองสุบอลครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอนันต์ ออนทัวร์คือเก่านะพี่น้องเนาะ ช่องที่พาพ่อแม่เอื้อยน้องมาเบิ่งเอางัวมาซื้อเอางัวมาเลือกเอางัว พี่น้องหาสายพันธุ์พ่อสอกบ่เห็นครับมื้อนี้พามาเบิ่งเอาอยู่ที่ต่อทรัพย์เจริญฟาร์มนะครับเนาะส่วนเบอร์โทรศัพท์ผมขึ้นไว้ให้มื้อนี้เห็นกันอยู่สิบเอ็ด เบอร์ กหลายพอสมควรแม่ลูกครับราคา สองหมื่น กว่าเด้อครับเด้อ พาพี่น้องมาซื้อเอางวดถึกๆครับผู้มีเงินบ่หลายปานใด แต่ว่าอยากได้งวดจาก สองสาม โคมเนาะครับเนาะนี่ครับเนี่ย ต่อจากนี้ไปพงศิพาไล่เบิ่งราคา เอาต่อทรัพย์เจริญฟาร์มนี่พิกัดนะครับว่าบ้านคูลัง ตำบลกามปู อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้อง หันสิมาเบิ่งตัวจริงมาเลือกเอาโตก็มาเบิ่งเอาอยู่นี่เด้อครับเด้อหลายครับ ราคานี่ถือแข้งได้อพี่น้องเด้อเอาสิพาอะไรเบิ่งราคา แต่ละตัวละตัวนะครับเนาะ ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับไอ้ต่อทรัพย์เจริญฟาร์มครับพิกัดบ้านคูลังตำบลก้ามปูอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับเบอร์โทรติดต่อก็ศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปดศูนย์สี่สี่เก้าแปด เอ่อ ไอ ดี ไลน์ ก็เป็นเบอร์นี้ครับ
ครับ
Facebook ก็ต่อทรัพย์เจริญฟาร์มครับ
นี่คือช่องทางการติดต่อ
ครับผมมื้อนี้ก็มีงัวฝากพี่น้องสิบเอ็ดคู่ครับ
การรับประกันเฮาครับ
การรับประกันก็ ทุกถอนมดลูกออกหน้าด่างหางดอกซี่โครงสุดนมติ่งครับ
อืม
เอ่อสิบห้ามื้อครับรับประกัน
โอเคการส่งครับ
การส่งก็ส่งฟรีทั่วอีสานคือเก่าล่ะครับ
นี่พี่น้องโอ้เด็ดเด็ด <laughs> ถึงแล้วยังต่อรองได้อีกยังส่งฟรีอีกเนาะ
ครับผม ส่งฟรีอีกพร้อมครับ
เออ บัดนี้ไล่ตัวไหนก่อนครับ
ไล่ตั้งแต่พุ่นเลยครับเบอร์หนึ่งมาเลยครับ
ครับพี่น้องพับไปเบิ้งครับบัดนี้ ครับพี่น้องครับบัดนี้มาเบิ้งกันตัวแรกตัวตำอิดเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
เบอร์ที่หนึ่งงวดทองบ่ครับว่าจังได
เอ่อผสมได้เดือนหนึ่งแล้วครับ
โอ้ผสมไว้เดือนหนึ่งทองบ่ทองมันหูเนาะ
แม่นครับ ครับผมทบไอ้พอคุ้มฝูงไว้ครับ
เออผสมพอของผมวันนี้พันได้ลูกมาจากตัวหรือแม่นี่
ประมาณสามสี่ตัวนะครับ
ประมาณสามสี่ตัวความสูงครับ
ความสูงประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกครับ
ความสูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบห้าบวก
ครับ
ราคาเขาเปิดหลายไปเลยครับ
หมื่นสองพันห้าร้อยครับ
นี่พี่น้องหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยอ้าวมาเบิ่ง
ครับ ส่งฟรีอีก
นี่หน้าตา ส่งฟรีอีกได้เพียงเด้อคอเด้อตรงดีได้ไหมเนาะ
แม่นครับ
คอตรงดีข้อก็ถือว่าหนาได้เป็นบ่
ครับ
มันนี่น้ำล้างเงาอาลาดไหมพี่น้อง มาเบิ่งช่วงขาเปื้อนขาครับพุ่นนะ อืมบันท้ายนี่โอ้หนาดีเด้เนาะ
แม่นครับ
บันท้ายหนาดีเด้เพิ่นนี่ ไปรุ่นเนาะติดบ่ติดเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับ ราคาเบาๆสิได้พี่น้องเด้อผู้
ผู้งบน้อยครับ
ทุนบ่หลายปานใด ได้งัวไปเลี้ยงคือกันเนาะ
แม่นครับนี่เชื่องคือกันครับนี่
นี่เอา จังสี่ครับคุณไว้ท่อมไว้ สี่ห้าปีไปมีงัวเต็มคอกพุ่นเด้เนาะ
แม่นครับ
นี่นี่เบอร์ที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อบาดนี้มาเบิ่งเบอร์ที่สองครับบาทเนี่ย
เบอร์ที่สองเป็นแม่ลูกลูกแม่ครับ
เบอร์ที่สองเป็นชุดแม่ลูกลูกแม่คือกัน
ครับ
อู้เพิ่นจะมาลูกเพิ่นน่ะ
แม่นครับ
มาเบิ่งลูกก่อนครับ นี่คือเบอร์ที่สองนะครับเด้อโอ้คุณดีเด้องัวแบบนี้ให้ลูกดีเด้อนี่
ครับ แม่อาจสิติดท้องครับเดี๋ยวนี้
นี่
ผมสงสัยอยู่ผมว่า
น่าจะ
ว่าจะเอาหมอมาตรวจท้องเบิ่งอยู่
อืมแม่นี่น่าจะติดท้อง โอ้ลูกนี่แขนดีเนาะ
ครับ
ยิ้มลูกไหม ครับมื้อนี้งัวน้อยหลายแลนหรือน้ำมูนะครับเนาะเบิ่งแม่ก่อนเนาะ
ครับ
แม่สูงหลายปานใดครับ
แม่สูงประมาณร้อยยี่สิบครับ
แม่สูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบครับ นี่คอขานมดีนะครับเด้อ
ครับ การจ่ายลูกนี่สุดยอดครับ
นี่ ลูกจังพี่น้องเห็นเดี๋ยวเดี๋ยวไล่ลูกมาสิพาพี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ
ไทยมันไทยอยู่ครับ แต่ว่ามันให้ลูกดี
คอแข้งขาโพนลูกตัวเห็นอยู่นี่ลูกตัวใดเพิ่นครับ
ลูกตัวที่สามนี่นะครับ
ลูกตัวที่สามเนาะนี่นี่นี่ครับมามาแล้วเอา
ครับ
นี่พาแขนดีแท้ นี่พี่น้องนี่แขนโจโก้เลย
ครับ
โอ้เขาท่าเลยเนาะ
แม่นครับ
สีกับพอดีพอดี
สีเฮิมนี่แหละครับ
ราคาเดี๋ยวครับเขาเปิดรายเป็นได
เอาจักหมื่นห้าพันห้าร้อยครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย
ครับผม
แม่ลูก
แม่ลูกตกตัวละ จักบาทเลย
ไม่ทองอีกดิ
แม่นครับ ตกตัวละเจ็ดพันกว่าบาท
อืม
มันก็พอซื้ออยู่ดอกครับ แม่ก็อาจติดท้องครับเนี่ย
ขั้นเว้าเลี้ยงพ่อซื้อนี่พ่อซื้อแห้งครับเพราะว่าลูกงาม
ถึกตัวละบ่จักพันหนึ่งดอกครับ
เนาะ
สำหรับผู้งบน้อยครับเนี่ย
โอ้ แขนครับเนาะ
ครับ
คันราคานี่ครับเนื้อก็สบายได้พี่น้องเด้อสีไรให้พี่น้องสบายใจไปเนาะ
แม่นครับ ราคาเนื้อก็ได้ครับ
ราคาหมื่นห้านี่ไปเนื้อก็สบายแล้วครับนี่
ครับ
ปีหน้านี่ขายตัวลูกนี่ถือว่าได้แม่ฟรี
ได้ทุนคืนครับ ปีหน้าขายแต่ลูก
<laughs> แม่ก็สิได้ลูก
แม่แม่ก็สิออกลูกอีกพร้อมพู้นแหล้วครับ
เออ เอานี่นี่เป็นเป็นตัวเรียกของบ้านเฮาอีกตัวหนึ่งนะครับเด้อ
แม่นครับ
อันบ้านเฮาสิเลี้ยงว่าซ้ำนี่พอดีราคาก็ถูก เอาคุณไว้ท่อไว้ครับพี่น้องอีกสิบปีนี่เต็มข้อครับนี่
ครับ <laughs>
บ้านนี้เบอร์ที่สามครับ
ครับ แม่สาวครับ
เป็นแม่สาว
สาว มันมีพ่อคุมฝูงผมว่ามันน่าจะติดท้อง มันเป็นมีเมือกออกซุมื้อตั้งแต่มาอยู่นี่เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์นี่มันมีเมือกออก
เออ อืม
ผมคิดว่ามันน่าจะติดท้องอยู่ซั้นเดะ
ความสูงครับ
ความสูงประมาณ เอาจักร้อยสามห้าบวกครับ
อยู่บางนี่เนาะ
ครับ
ออกสีแดงๆจักปีเหรอครับนี่
ตัวนี้ก็สิประมาณปีกว่ากว่าพู้นล่ะครับ
ปีกว่า
ครับ
ราคาเขาเปิดร้านเลยครับ
ราคาเปิดไว้จักหมื่นหกพันห้าร้อยครับ
โอ้งามงามงามครับบัดนี้ งัวซำนี่หมื่นหกพันนี่บ่ต้องคิดอิหยังหลายเด้อนี่ครับนี่เป็นตาซื้อล่ะ
ครับ ซื้อซื้อเอาอนาคตมันล่ะครับมันงัวสาวมันแข้งขาใหญ่ดี
ครับ
ลำตัวยาว อ่าง เนื้อหนังดี
โพนดี
ครับ
เปิ้นขาใหญ่ แล้วก็เป็นงัวสาวพร้อมเนาะ
แม่นครับ
อนาคตไกลๆเลยล่ะพี่น้องนี่ นี่ครับ น้ำไตน้ำลางเงาอาลาดอยู่เด้คอก็ถือว่าตรงเล็บก็ถือว่าดีเด้พี่น้องเด้อ หมื่นหกเนาะ
ครับ
อืมคุ้มค่าละบาดนี่
หมื่นหกพันห้าร้อย เนื้อหนังดีๆครับงัวนี่เป็นตาไปเฮ็ดแนวเฮ็ดนอครับเฮ็ดนอเฮ็ดแนว
แมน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 ส่งฟรีอีกเนาะ
ครับส่งฟรีทั่วอีสานอีกคือเก่าแหละครั้บ
โอ ถือดีครับเนาะ
ครับ
หมื่นหก บ้าหายากอยู่เด้พี่น้องเอ้ย เบอร์ที่สี่เด้ที่สามนี่
สามครับ
ที่สามครับวันนี้มาเบิ่งเบอร์ที่สี่ครับบาทเนี่ย
เบอร์ที่สี่แม่ท้องครับ
ปนี้เป็นแม่ทองแม่ม่านตัวนี้รับประกันเลยเนาะ
ครับผม
ประกันทองอยู่จากเดือนครับก็พอได้
ท้อง สามเดือนครับสามเดือนน้อยๆครับ
ประกันทองอยู่สามเดือนก็พอ
ก็พลอยมีพลอยประจำบ้านไหมครับมันมีพอทับ
อืมมันนี่พอทับอยู่
เขาก็ซื้องัวเลือดร้อยพุ่นแหล้วครับมาทับ
อืมเป็นเป็นพอ
ทับตัวละพันพุ่นแหล้วครับ
พอทับน้ำบานเนาะ
แม่นครับ
บานนี้ความสูงครับแม่นี่
ความสูงประมาณร้อยสี่สิบนี่ครับ
ร้อยสี่สิบ ลูกในท้องนี่มันตัวที่ใดเพิ่น
ลูกลูกติดตัวที่สองครับ
ลูกในท้องนี่ตัวที่สอง
ครับผม
ราคาครับ
สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยได้พี่น้อง เป็นงัวพอดีพอดีได้เนาะ
ครับ
บ่ได้น้อยบ่ได้ใหญ่
งัวปากใหญ่ๆอ่างๆนี่ครับกินหญ้าดี
อืม คอก็ถือว่าใส่ได้เด้ครับตรงอยู่เด้ น้ำไตน้ำรางกระชับได้ไหมนี่ครับนี่
ครับเชื่องเชื่องครับเนี่ย
อืม นิสัยโอ้นิสัยคุณครับทุกท่าน
เชื่องครับงัวตัวนี้
อืมหนังดีพ่นดีครับหลังนี่
ครับ
แผ่นหลังนี่ถือว่ากว้างเนาะ
ครับตัวดีลำตัวดีครับงัวตัวนี้
แผ่นหลังกว้างครับ เป็นงัวตัวดีเติบครับ ผู้ที่หาไปเบิ้งไปเลี้ยงนี่ก็ พ่อต่อเอาอยู่พี่น้องเนี่ย พ่อเลี้ยงไว้อยู่ เบิ้งนี่เต็มตาดีอยู่เนาะ
แม่นครับ
นมกับเลี้ยวๆนี่น้อยเนาะ
นี่แหละครับงัวจะให้ลูกดีครับนมเรียวๆหน่อยๆเต้าไข่ๆก็ยังนมงัวนม
อืมนี่นี่ครับ แม่นนมนี่ติปิเด้ครับเด้อนี่ คนหางไงเครื่องอม เอาสีสีจังพี่น้องเห็นนี่เด้อครับเด้อ
ครับ
พวกเราค่อยว่าเหลืองเม็ดเขาเนาะแดงเรื่อยๆอันนี้ครับ
ครับ
นี่คือเบอร์ที่สี่แล้วครับเนาะ ชุดแม่ลูกครับเบอร์ที่ห้า เป็นชุดแม่ลูกลูกผูของลูกแม่
ลูกแม่ครับลูกหนาๆตันๆครับ
โอ้ให้ลูกให้ลูกเก่งด้วยนี่แม่
ครับ
โอ้แม่ลูกพ่อใดครับนี่
ตัวนี้ลูกไอ้พ่อกับบ้านนี่ครับ
คันพี่น้องเห็นลูกตัวนี้นี่สิถามหาพ่อเลยเพราะมันมันแน่นมันหนา
แม่นครับแต่ว่าขนาดถ้าพ่อธรรมดาจั่งซี้ก็ยังให้ลูกส่ำนี้ครับส่วนทับหลอ้ดสิส่ำใดครับ
โอ ถือว่าให้ลูกเก่งเนาะ
ครับน้ำนมแม่ก็สุดยอดคือกันล่ะครับเนี่ยขึ้นอยู่น้ำนมแม่คือกันล่ะ
เนาะเนาะเนาะมันก็มี
ครับ
หลายอย่างเนาะ
ครับ
น้ำนมแม่ดีแน่พันธุ์พ่อดีแน่สิเนาะ
ครับ
เป็นแม่งัวที่ให้ลูกดีแน่จังซี่แหละครับถ้า เห็นนี่พี่น้องต้องถามหาพ่อเลยเพอมันงาม คือลูกหลอดล่ะพี่น้อง
ดากต้นๆครับกกหาง
จักจักเดือนแล้วครับนี่
สองเดือนนี่ครับ
สองเดือน
ครับ
ลูกตัวใดเพิ่น
ลูกตัวที่สองบ่สองกับสามนี่ครับประมาณนี้เด้อ
อืมเอาอยู่วางนี่เนาะ
ครับผม
บ่สองกับสามบัดนี้แม่สูงหลายปานใดครับ
สูงร้อยสามห้าครับ
แม่สูงร้อยสามห้าเปิดราคาไปอยู่ที่
สองหมื่นสามพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นสามพันห้าร้อยเด้อพี่น้องเด้อประเภทลูกโอ้โหงามงามครับเบิ่ง
ครับ ส่งฟรีทั่วอีสานอีกพุ่นละครับ
เบิ่ง ขาบรรทายน้ำลางไหมลูกตัวนี้
ครับ หนาปานงัวเลือดร้อยเลย
บ่ผิดหวังครับบ่ผิดหวังบ่ผิดหวัง
แม่ส่ำนี้แต่ว่าให้ลูกดีครับ
แผ่น
แม่ห่าง
แผ่นหลังกว้างหนาโอ้หนารอหนาสวยเลยเนาะ
ครับ
อืมราคานี่น่าสนใจเด้พี่น้องนี่เนาะ มาเบิ่งแม่เพิ่นด้านนี้นำเนาะพี่น้องเนาะนี่นี่นี่ครับแม่ หน้าตาแข้งขาคอเล็บด้วยครับเด้อนมอ่าเลี้ยวดี
ครับ ครับ
แหลมแหลมครับปลายแหลมแหลมนมปลายแหลมแหลมโค่นหางเครื่องนี่แหละครับเครื่องอมแดงๆนี่เนาะ
ครับ
คอเล็บไฟหางดี
หางลำลามนี่แหละครับ
นี่แหละแม่จังสี่จังได้ไปให้ลูกงามแท้ <laughs> เบิ่งอีกรอบนึงครับ พูดน่ะ พูดน่ะบรรทายลูกเต็มเต็มครับบรรทายเต็มเต็ม
<laughs>
หน้าหนาโค่นขาใหญ่ๆเออ
เดี๋ยวสิไล่เบิ่งทางแจ้งๆเบิ่งครับนี่ มันสิเห็นชัดกว่ากัน
เพิ่นว่าบังแม่ทางนี้ <laughs> เพิ่นว่าบังแม่ทางนี้เออไปทางแดดๆเบิ่งนี่ล่ะเออทางบ่ย้อนแสงเบิ่ง
ไป เอา เบิ่งโลดครับนี่
เอาเบิ่งพี่น้องบาดเนี่ย
โก้ปานห่าน
แม่นี่เห็นว่าลูกเพิ่นงามก็เลยให้เบิ่งดนๆ <laughs> เพื่อเป็นการตัดสินใจง่ายในการซื้อเนาะ
ครับ
คันเบิ่งดนๆเบิ่งคักๆนี่ก็เอ้า
เฮ็ดเขาเขานี่โก้ปานหยังล่ะครับเนี่ย
ไม่
ซื้อเอาจั่งซี้ครับซื้องัวแม่ลูก
คันคนเห็นนี่ก็ต้องถามว่าลูกพ่อใดเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่ามัน มันสมลูกพอเลือดร้อยผลได้นี่เนาะ
ครับ
เบิ่งจากแม่แล้วมันก็บ่บ่บ่นั่นปานใดเนาะ
แม่ก็บ่ปานใดดอกครับ แต่ว่าให้ลูกดี
แม่ เอาซื้อจังซี่ล่ะซื้อหมูแม่บ่ปานใดนี่ล่ะแต่ลูกงามๆนี่ล่ะพี่น้อง เออเอาเบิ่งแล้วอยากได้โทรมาโลดเด้อครับเด้อ เอาพี่น้องมาอีกชุดหนึงครับเบอร์ที่หกเนาะ
ครับ เบอร์ที่หกครับ
เป็นชุดแม่ลูกลูกแม่ให้กันบ่ครับ
แม่นครับ ลูกได้สองเดือนครับ
อืม โอ้อันนี้ลูกน้อยๆอยู่เด้ครับป่านนี้
ครับ
ลูกสาวอายุสองเดือนตัวนี้มีพอหูพอบ่ครับ
ตัวนี้ก็บ่รู้พ่อคือกันครับ
กับเป็นพ่อบ้านเท่ากันเนาะ
ครับผม
อืมสองเดือนเพศเมีย ลูกตัวใดเพิ่นเนาะครับ
ลูกตัวที่สองว่าประมาณสองสามตัวเนี่ยครับ บ่ บ่เกินนี้
บ่สองกับสาม
ครับผม
บ่น่าสิเกินนี้
ครับ
บัดนี้แม่โตเพิ่นเป็นตัวดีเติบ
แม่นครับ เป็นเครื่องโบดทั้งแม่ทั้งลูกครับ
อืม บานนี้สูงหลายมั้ยครับแม่
สูงประมาณร้อยสาม สามเจ็ดนี่ครับประมาณนี้ครับ
อยู่วางนี้เนาะ แม่สูงร้อยสามเจ็ด ราคาชุดนี้ครับเปิดได้เป็นได
สองหมื่นสี่พันห้าร้อยครับ
สองหมื่นสี่พันห้าร้อยเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งด้านหน้าก่อนเนาะโอ้ยืนงามทั้งแม่ทั้งลูกว่าชุดนี้เนาะ
ครับ
นี่ครับมุมนี้ยางงามเลยพี่น้องนี่มุมนี้งามงาม หน้าถือว่าสดอยู่เด้หน้าง่วงแม่นี่เนาะ
ครับ ผิวพรรณสวย
อ่าเป็นง่วงหนังหนังดีเติบแม่เพิ่นเนาะเป็นง่วงหนังหนาใส่ได้เลยครับ
ครับ
ส่วนคอขานี่ดำทั้งแม่ทั้งลูกนี่ครับเด้อหน้าขา ทั้งแม่ทั้งลูกติดโบสถ์ครับนี่ ยับมาเบิ่งด้านท้ายอย่างน้อยครับ ก็ถือว่าท้ายสวยเด้เนาะ
ครับ
เลี้ยงดีๆน้ำเลี้ยงดีๆนี่อึ้งตึงนี่ครับเนี่ย นมแม่เพิ่นก็เอาถือว่าดีปลายสวยดีอยู่พี่น้อง เครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูกชุดนี้
แม่นครับ
นี่ครับเอาเนี่ยขยับย่างแล้วครับอันนี้นี่ย่างขยับให้เบิ่งเนาะ ด้านนี้ก็จะตาจะย้อนแสงเนี่ยจักหน่อยละพี่น้องนี่ด้านนี้ เบิ่งด้านเดียวนี่ก็ได้เนาะด้านมีแสงนี่เนาะ
นี่แต่ นี่ครับด้านหนึ่งด้าน
อืม
ข้างพี่บัดนี้
นี่นี่ครับ ซองหาอยู่นี่เพิ่นมีตำหนินะเนาะ
บ่ครับบ่มีตำหนิครับ
เอา ราคานี่ก็ ถือว่าโก้เติบอยู่ดอก
เอาไปเฮ็ดหน่อเฮ็ดแนวครับนี่ราคาส่ำนี้บ่ผิดหวังดอก
อืม มันราคาบ่แพง
แม่นครับ
ได้สองตัวเนาะ
แม่นครับ
บัดนี้ อีกเดือนสองเดือนนี่น่าจะขึ้นละ
อีกหน่อยแม่ก็เป็นสัตว์นั่นแหละครับ
อืมเดี๋ยวจะก็เป็นสัตว์พี่น้อง ลองใส่พอได้ดีเบิ่งบัดเนี่ยแต่แต่พอบ้านๆนี่เพิ่นก็ให้มาส่ำนี้แล้วเนาะ
ครับ
อ่าถือว่าถือว่าให้ลูกเก่งเติบด้วยครับตัวนี้ลูกเพิ่งสองเดือนเองเนาะ
ครับ
ครับเบอร์ที่เจ็ดบาทเนี่ย
ครับเบอร์ที่เจ็ดครับ
เบอร์ที่เจ็ดก็เป็นชุดแม่ลูกลูกแม่
ครับ
แต่ว่าลูกโอ้งามเด้อตัวนี้
แม่ผสมได้เดือนกว่าแล้วเดะครับ
แม่ผสมได้เดือนกว่าจะเฮาบ่ได้ตรวจพอมันบ่ได้พ่อตรวจ
ครับ แม่นครับ สองรุ่นสามครับ ราคาไปรุ่นเลยครับนี่
สองรุ่นสามครับลูกเพิ่นนี่ได้จักเดือนแล้วครับนี่
ลูกประมาณสี่เดือนแล้วล่ะครับ
สี่เดือน
ครับ
นี่ก็น่าจะลูกพ่อบ้านๆเนาะ
ครับผม
ลูกพ่อบ้านๆแต่ว่าหันตัวใหญ่ สี่เดือนนี่ซ้ำนี่นี่โอ้ คักเติบเด้พี่น้อง
ครับ
แม่นี่นี่ขาตรงคอตรงเล็บเล็บสักเด้ครับเด้องัวหน่อยตัวนี้ บันท้ายนี่เปิดเปิดเด้อครับบันท้ายเปิดตัวนุ่นค้นหาไงครับงัวหน่อยตัวนี้ ถือว่าอนาคตเพิ่นดีเติบอยู่ดอกนี่เนาะ
ครับ
การหยอกการยืนดีขาหลังตรงเด้อครับงัวหน่อยตัวนี้ ส่วนแม่ออกสีนวลๆก็ถือว่าให้ลูกคักได้เนาะแม่นี่เนาะ
แม่นครับ แม่นครับ ให้ลูก
ให้ลูกแดงได้
แม่บ่บดแต่ว่าให้ลูกบดให้แดงได้คือกันล่ะครับ
เครื่องแม่เพิ่นก็อมๆเลยครับแดงๆดำๆแกมกันความสูงแม่เพิ่นเด้ครับ
ครับ ความสูงประมาณร้อยสี่สิบครับ
ประมาณร้อยสี่สิบอ่ะ
สี่สิบ
ซื้อสองรุ่นสามเนาะ
ครับ
ราคาเปิดไปหลายมันเลยครับ
สองหมื่นหกพันห้าร้อยครับ
ยังเพิ่นถึงสามหมื่นอยู่พี่น้อง
แม่นครับ
<laughs> สองโตสองหมื่นหกพันห้าร้อยครับ พี่น้องถือว่าถือบ่ ราคานี่งัวทอง เด้เนาะราคานี่เนาะ
แม่นครับ
อันนี้ได้ลูกพร้อมรุ่นพร้อมครับ
นี่ลูกออกมา ได้รู้ว่าเป็นตัวแม่แล้วบ่ได้ลุ้นยาก
เออเอาเบื้องด้านก้นครับโอ้ลูกเครื่องดำครับ สีแดงเครื่องดำ นี่ได้ครับด้านถ่ายงัว ทางด้านนี้น่าจะย้อนแสงจักหน่อยแต่กับผ้าเบิ่งอยู่ครับนี่ น้ำล่างเพิ่นดีครับแม่นี่ ออกสีนวลก็จริงอยู่แต่ว่าให้ลูกแดง
แม่นครับ
งัวนี่ผลงานเพิ่นก็คืออยู่ลูกแหละครับ ตัวน้อยตัวใหญ่ตัวห่างตัวงามนี่ ผลงานเพิ่นเบิ่งกันอยู่ที่ลูกเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ แม่ก็ลำตัวยาวดีครับ
อืมซ้ำนี่แหละครับด้านหน้า อืมเขาทาลูกตัวนี้เนาะ
ครับ
เป็นงัวให้ลูกเก่งอีกตัวหนึ่งครับหน้าจับตามองหน้าจับหน้าบายให้ไปเลี้ยง
ครับ แม่นครับ
บาดนี้เบอร์ต่อมาครับบาดเนี่ย เบอร์ที่แปดนั่นบ่
แม่นครับ
เบอร์ที่แปดปะโทษลูก ไก่พ่อทับตัวนี้
แม่ผสมได้เดือนกว่าคือกันครับตัวนี้
แม่กับผสมในเดือนกว่า
แม่นครับ
บาดนี้ลูกนี่ได้จักเดือนแล้วครับนี่ป้งเขาหรอ
ลูกก็สิได้ประมาณมันสิ สิห้าเดือนหกเดือนพู้นเดะครับ หกเดือนพู้นแหละ
หก หกแล้วล่ะเนาะ
ครับ
พอขึ้นไปแล้วล่ะเพราะว่ามันมันปงเขาแล้วไหม
ครับ
ความสูงเด้ครับ
ความสูงแม่ร้อยสี่สิบครับ
แม่เห็นร้อยสี่สิบเนาะ
ลูกก็สิร้อย ยี่สิบกว่าร้อยสามสิบร้อยยี่สิบกว่านี่ครับ
ประมาณนี้แต่ว่าแม่นี่น่าจะเป็นหัวโลนเพิ่นเด้นี่เนาะ
ครับ แม่นครับ
แม่เพิ่นสิเป็นงัวหัวโลนสีแม่เพิ่นก็บ่ได้ เก่งคักปานใดเนาะแต่ว่าสีลูกเก่ง
ครับ แต่ว่าให้ลูกเก่งอยู่ดอกครับ
เอาอันตัวนี้ก็เป็นงัวที่ให้ลูกดีอีกตัวหนึงเด้อพี่น้องเด้อผู้ที่หาไปเลี้ยงก็พ่อจับพ่อใบ ราคาเด้ครับเปิดหลายปานใด
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยอืม
แม่ลูกตัวละหมื่นกว่าบาทนึงดอกครับ
ยังบ่ถึงสามหมื่นอยู่
ครับยังบ่ทันได้ถึงสามหมื่นอยู่
<laughs> มันบ่แม่นตัวน้อยๆเด้ครับคันมาเบิ่งตัวจริงนี่ มันใหญ่กว่าใน วิดีโอเพิ่นเด้ครับพี่น้องเห็นแล้วก็สิมักเลยล่ะเอานี่งัวเราตัวนี้บั้นท้ายเปิดๆเด้เนาะ
ครับ
นี่กล้ามเนื้อหลายครับท้ายท้ายหนาๆเปิ้นขาใหญ่ๆนี่เป็นตาเลี้ยงเด้ครับหมู่นี่ไปขุนไว้ใหญ่ไว้ครับนี่เบิ่งจากท้ายเด้อครับเด้อ เมื่อพี่น้องเสียไปขุนไปเลี้ยงไปเอาพันธุ์มันนี่เบิ่งจากท้ายนี่ท้ายแบบนี้นี่มันสิ ใหญ่ไว้ล่ะ นี่ครับ
แม่ก็เป็นตัวยาวๆอ่างๆอยู่ดอกครับงัว
นี่ให้พี่น้อง ถ้า ดึงขึ้นมาเนี่ยบันไทยบังโพ่นบังขี้โผเนาะคือเนาะ
ครับ
โพ่นถือว่าดีน้ำรางดีบัดนี้มาเบิ่งแม่ หน้าขาดำทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ
แม่นครับ
หน้าขาดำทั้งแม่ทั้งลูกเด้อครับเด้อ น้ำใต้น้ำล่างแม่ก็ถือว่าดีนมนี่ใส่ได้เลยแม่นี่นมจับหางดีครับเล็บคอ
ครับ
โอ้ เล็บคอนี่สภาพดีทั้งแม่ทั้งลูกเด้อครับเด้อนี่นี่นี่พี่น้อง เอามาเบิ่งด้านหางอีกเนาะ ด้านก้นเครื่องก็อมๆครับ
แม่ก็
นมบ่มีตำหนิพี่น้อง
บ่ครับ
นี่เอาเบิ่งด้านนี้นำนะครับเนาะ ราคาสองหมื่นเก้าพัน
ห้าร้อยบาทครับ
ห้าร้อยแม่พี่น้องนี่ไหม ชุดนี้ไหม บ่ทันถึงสามหมื่นครับ แม่ก็ใหญ่ลูกก็ใหญ่เด้ครับ
ครับ รับรองว่าซื้อไปบ่มีขาดทุนครับ มีแต่กำไรครับ
ปีหน้าปีหน้าคันคันแม่นขายลูกได้แม่ฟรีเนาะ
แม่นครับแม่ก็ท้องให้พร้อมแล้วครับ
คันแม่นขายแม่ได้ลูกฟรี
เพราะว่าแม่ก็ผสมได้เดือนกว่าแล้วเนาะครับ
<laughs> อ้าว เบอร์ที่แปดได้ครับเด้อราคานี่พี่น้องเบิ่งอยู่เห็นเราอยากได้ก็ โทรต่อเอาแล้วก็ ส่งฟรีให้อีกเด้พี่น้องส่งฟรีหอดบ้านกัก เอาเลี่ยมดีเลี่ยมดีงูน้อยตัวนี้เนาะ
ครับ
ต่อมาเบอร์ที่เก้าเนาะ
ครับ
เบอร์ที่เก้าเป็นชุดแม่ลูกลูกแม่ตัวนี้ก็สิลูกน้อยๆอยู่นี่เนาะ
ลูกประมาณสิสองเดือนกว่านี่ครับสองเดือนสามเดือน
โอ้ตัวแม่นี่เป็นงัวติดกระทบตัวนี้
แม่นครับ
โอ้เป็นงัวโครงสร้างดีนะครับเด้อ
สูงประมาณร้อยสี่สิบห้าพู้นแหละครับ
แม่ร้อยสี่สิบห้าได้เนาะครับเนาะหนานุ่นตูนสวดครับผู้ใดมักนุ่นนุ่นตุนตูนสวดครับง่วงมุ่นนี่ครับคันทับเลือด ลอยเข้าไปนี่ลูกงามงามครับเพราะว่าแม่เพิ่นได้โครงสร้าง
มันได้เรื่องกระดูกแล้วครับ บัดนี้เราไปเรื่องเนื้อหนังบัดนี้ ให้มันทับบราห์มันใส่
เออ เอา บามันมาใส่เนื้อหนังเอาเนาะ
ครับ
ลูกสาวเพิ่นจักเดือนครับนี่
ลูกประมาณ สองเดือนกว่าครับ
สองเดือนกว่า
สองเดือนถึงสามเดือนนี่ครับ
อืมสองเดือนอย่างสามเนาะ
ครับ
บ้านนี้ลูกตัวใดเพิ่นครับเนี่ย
ลูกตัวแรกครับ
เป็นลูกตัวแรกเลยโอ
ครับ
้ แม่เพิ่นนี่ตกน้ำเลี้ยงเด้เนาะ
แม่นครับ มันเป็นงัวลูกแรกนำแหน่ มันก็อยากปรับสภาพเจ้าของบ่ทันได้ได้นำ
อืม เออเออก็งัวหน้าแล้งนำ
ครับ
แล้วเกี่ยวกับเจ้าของผู้เลี้ยงนำคือกันเด้
แม่นครับ คนเลี้ยงเพิ่นบ่ค่อยมีเวลา
เออ
หลักเดียวเบิดมื้อล่าม
อืมคันประเภทลักเดียวเบิดมือกับสภาพนี่แหละครับ
ครับ คันไปถูกผู้เลี้ยงดีจักหน่อย เดือนสองเดือนก็เป็นตัวใหม่แล้วครับงัวนี่
อู้ คันเป็นตัวใหม่บ่แม่นทรงนี้เด้
ครับ เป็นตัว
เพิ่นสีแดงซ้ำๆหมดเด้แม่นี่
ครับ คันเป็นราคา
เบิ่ง
คัน คันไปเลี้ยงเป็นตัวใหม่เป็นราคามันอยู่หลักสี่พู้นล่ะครับลูกมันก็สิโต่งไปกว่านี้
เออเบิ่งจากสีจากแสง บัดนี้เบิ่งน้ำล่างติเลยครับเนี่ยน้ำล่างเพิ่นน่ะ เนี่ยครับเป็นงัวเกียรติดีเด้ครับเนี่ยคันน้ำล่างหนาๆย้อนโอนต้นจังซี่ครับนี่ คันอ้วนขึ้นมามันก็บ่เป็นแบบนี้เด้ครับมันก็เต็มตามันกึกนมกันน้อยๆเรียวๆ เครื่องดำซ้ำต้นนี่ไหม
แม่นครับ
โอ้เครื่องดำหนานุ่นตุนสวดครับเป็นงัวดี
โบดเทิงแม่เทิงลูกครับ
เห็นด้วยนี่ คือมันตกน้ำเลี้ยงเนาะ
ครับ
บอกง่ายกับมันจอยอยู่แหละแม่เพิ่นเนาะทั้งแม่ทั้งลูกครับผมนี่จอยอยู่
แต่เลี้ยงดีดีจักเดือนหนึ่งนี่เป็นตัวใหม่ครับ
เออ
งัวนี่รับประกันเลย
คันพี่น้องสิไปหากำไรก็คือส่งตัวแม่นี่ล่ะ
ครับ เลี้ยงจัก ถิ้มไว้จักสองเดือนรับรองว่าเป็นราคาใหม่แท้ครับนี่
อืมอ้วนขึ้นมาเนี่ยก็ราคาใหม่เลย เพราะหนาเพิ่นงามครับนี่ หนานุ่นตุนสวดดี นี่ครับเลือกว่าไปหากำไรนี่ ควรจะ ส่งนี่แหละเนาะ
ครับ
เนี่ยเห็นว่าเป็นกำไรเลยราคาเท่าไหร่กว่า
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
เนี่ยสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ <laughs> มันยังยังมันถึงสามหมื่นครับเป็นงัวโครงสร้างดีด้วยครับเด้อ บ่ได้ว่างัวอ้วนนะครับเป็นงัวโครงสร้างดี นี่ครับอ้วนขึ้นมากกับกำไรเลยล่ะพี่น้อง
แม่นครับ งัวเชื่องเชื่องครับ
นี่ครับ ก็เออเออแม่นตัวเนาะคุณดีเลยเนาะ
รู้จักความ ครับ
ชุดนี้คุณทั้งแม่ทั้งลูกเด้
จับเปลี่ยนเขาให้ก็บ่ดิ้นบ่ดัน
โอ้
รู้จักความหลายครับ
มื้อนี้ มีแต่คุณๆเว้ย เบิ่งพี่น้อง ลูกนี่อยู่กับแม่โอ้ เป็นตาเลี้ยงง่ายเด้อเนาะเบิ่งเบิ่งพี่น้อง เบิ่งลูกอยู่กับแม่หมดตัวนี่เอาความต่อมานี่อยู่กันอยู่นำแม่อยู่
แม่นครับ ลูกแดงใหม่ใหม่ครับ
เบอร์สิบเป็นบ่ครับ
แม่นครับ เบอร์สิบ
เบอร์สิบนี่แดงทั้งแม่แดงทั้งลูกแล้วก็
ครับ แดงซ้ำเลยครับ
ติดโบสทั้งแม่ติดโบสทั้งลูกครับ
ลูก ลูกแดง แดงเม็ดบักขามเลยครับ แดงซ้ำเลยนี่
โอ้ซ้ำจุ่มกุมในตัวนี้ลูกแม่
แม่นครับ
จักเดือนครับลูกอ่ะ
ลูกก็ได้สองเดือนนี่แหละครับ
ลูกได้สองเดือนนี่น่าจะพอจังได
ครับ พ่อนี่ก็เพิ่นก็ทับหลอดไว้ครับ แต่ว่าใบหลอดเพิ่นเสียครับ
บ่ฮู้
เป็นว่าตีพ่อบ้านบ้านนี่แหละ
อืม ก็คือเก็บเม็ดสีมาดีลูกเพิ่นเนาะ
ครับ ครับ
แม่ก็แดงงามเด้ครับแม่ ลูกตัวใดเพิ่นครับ
ลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองแม่นี่สูงหลายปานใด
ร้อยสี่สิบบวกพู้นล่ะครับ
แม่มีร้อยสี่สิบบวกนี่พี่น้อง พุ่นอ่ะ ถือว่างัวดีเด้ครับนี่
ครับ
ดีมันมันบ่แค่แล้วมันบ่
แม่นครับบ่แคะ
แล้วก็สีดีแล้วติดโบสพร้อมตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
โพนดีเด้อครับนี่ เบิ่งน้ำรางเบิ่งนมครับนมกับหัวสวยๆ ลูกนี่ตีแดงคักแดงแน่ อ้วนอาญาเบิ่งเนาะ
ครับกันอ้วนคักโพดครับงัวตกน้ำเลี้ยงคือกันนี่
ใส่หญ้าครับเอาไปใส่หญ้าดีๆอ้วนอาญามานี่ราคาเปลี่ยนเลย ราคาใดครับนี่
สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับ
นี่หัวจะถึงสามหมื่นตัวเดียวนี่งัวตั้งสิบเอ็ด สิบเอ็ดตัวเบอร์สิบครับสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
ครับ
มันได้ทั้งสีเนาะ
แม่นครับ
ได้ทั้งโครงสร้าง
ในโครงสร้างในเนื้อหนังพร้อมพุ่นแล้วครับเนี่ย
อ่าได้เนื้อหนังพร้อมเด้ครับเนี่ย
ท้องอ่างๆลำตัวก็ยาวเป็นเหลี่ยมงัวเหลี่ยมโตดีครับไป
มันก็สมราคาเพิ่นนั่นแหละวะเนาะ เออ
โอ้
ให้ว่า อ้วนขึ้นมากกับกำไรล้นละ
แม่นครับ
เบอร์เก้าเบอร์สิบนี่เนาะ
ครับ
นี่เบอร์สิบได้อพี่น้องเด้อ นมนี่เอ้ยนมเต่าใหญ่ปลายแหลมๆปานตะปูครับ มื้อนี้ให้ลูกงามอยู่แล้วล่ะ
ครับ
น้ำลางพันอุ่มๆนะครับ คอนี่ก็ถือว่าดีเล็บก็ถือว่างามเนาะ
ครับ
นี่ครับเบอร์ที่สิบ
ส่ง ส่งฟรีทั่วอีสานอีกพร้อมพุ่นเนาะครับ
ราคานี่ ส่งฟรีอีกต่างหากเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
นี่ ซื้อแล้วจองแล้วบ่ต้องไปกังวลเรื่องค่ารถครับ
ครับ
นั่งถ่าอยู่เฮียนเลย
นั่งถ่าอยู่เรือนเลยครับส่งฮอดหัวคันไดพุ่นละกันแม่นแต่กี้
เออ เว้ยโอ้ลูกลูกแดงครับเก็บลูกเก็บสีลูกมาดีเนาะ
ครับ
เบอร์สิบ บานนี้มาเบิ่งเบอร์สิบเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ เป็นงัวเอฟครับ
เบอร์สิบเอ็ดนี่ เอฟ ทั้งแม่ เอฟ ทั้งลูกครับ
ครับมีใบเพชรครับ
แม่เป็น เอฟ หนึ่ง
ลูก เอฟ สองครับ
ลูกเป็น เอฟ สอง มีใบเพชรทั้งแม่ทั้งลูก
ครับ สายพัฒนาครับเนี่ย
อืมเอาพี่น้อง
เอาไปพัฒนาครับ
เพิ่นพัฒนาให้มาฮอดปานนี้แล้ว ลูกสาวนี่ เฮาทับ พอได้ดี ลูกออกเป็นโตแม่เป็นเอฟ
ครับ
สาม ราคามันก็สิขยับขึ้นไปเรื่อยเด้อครับเด้อ
ครับ
อืม พี่น้องว่างัว เอฟ คือตัวน้อยใช่มันบ่อยู่กับน้อยกับใหญ่เด้อครับ เอฟ มันอยู่กับสายเลือด
มันมันเป็นสายพัฒนาครับงัวเอฟ
อืมสายพัฒนาเพิ่นพัฒนามา
ครับ
ตัวนี้เป็น เอฟ หนึ่งแล้ว
ครับ
คือทับเลือดลอยมา
แม่นครับ
ตัวนี้แม่เพิ่นบัดนี้เพิ่นออกลูกมาเป็นตัวแม่เพิ่นเลยได้ เอฟ สอง พี่น้อง
ครับ
ไปเพจมีเด้อ เป็นลูกพ่อใดเบิ่ง
ไอ้แม่เป็นลูกสามหนึ่งครับ
แม่ลูกสามหนึ่ง
ลูก
ลูกสาว
ลูกเป็นของของช็อกโกแลตนี่หยังนี่ครับในในใบเพิ่นน่ะนี่มาไหม
เออเอาไม่ไม่มีมีอะไรพี่น้องมีหลักฐาน
ครับ
มีหลักฐานทั้งแม่ทั้งลูกบัดนี้จักเดือนครับลูกสาวเพิ่น
ลูกประมาณสี่เดือนห้าเดือนแล้วล่ะครับ
ลูกประมาณสี่ห้าเดือน ลูกตัวใดเพิ่นครับ
ลูกตัวแรกครับ
ลูกตัวแรกเอาพี่น้องหัวโล้นแต่งไว้เนาะ
ครับหัวโล้นแต่งครับเชื่องเชื่องครับทั้งแม่ทั้งลูก
แม่เพิ่น ราคาครับชุดนี้
สามหมื่นสองพันห้าร้อยครับ
งัวเอฟได้พี่น้องนี่ราคาเนี่ย สามหมื่น สองพัน
ห้าร้อย
ห้าร้อยครับ การันตีนี่นะครับเด้อ การันตี เพิ่นตีเอฟไปให้แล้วครับราคาคือการันตีอยู่คือเอฟนี่แหละ มีใบเพจพี่น้อง
ครับ
เลี้ยงดีๆ ขุนดีๆงัวนี่ก็อยู่กับน้ำเลี้ยงคือกันเนี่ยพี่น้อง
งัวมันตกน้ำเลี้ยงครับ
เออ งัวมันตกน้ำเลี้ยงแต่มันก็หนาตึบเลยสมัยตะกี้เนาะใส่เพิ่นตีเอฟ
แม่นครับ สมัยเป็นสาวบ่ต้องห่วงหรอกครับเนี่ย
หนาจนตีเอฟพุ่นละครับมันเป็นสายพันธุ์ดีเพิ่นเลยตีเอฟไว้ หนังดีนะครับแม่นี่เครื่องดำหนังดีน้ำล่างย้อนโอนต้นเปิ้นขาใหญ่คอก็ถือว่าใช้ได้
คันเลี้ยงอ้วนคันเลี้ยงอ้วนมามันบ่แม่นโตจั่งซี้แหล้วครับ
หัวแต่งไว้
มันโก้กว่านี้พู้นแหล้วงัว
อันนี้ลูกสาว
แม่นครับ เบิ่งแต่ลูกสาวก็พอแล้วครับนี่
เครื่องดำคือกัน ข้อดีคือกัน
ครับ
น้ำล่างกับย้อนโอนต้นคือกัน นี่ครับอนาคตสองตัวนี้ถือว่าดีนะครับเด้อ ตัวนี้ทับเลือดลอยเข้าไปออกลูกมาเป็นตัวแม่ประกอบเป็น
ครับ
เอฟ หนึ่งอีก ลูกเพิ่น เอฟ สอง เนี่ยออกมาเป็น เอฟ สาม ลูกตัวแม่
ครับ
นี่ครับ ขันงัว เอฟ เนี่ยมันก็ขายง่ายไหมพี่น้องมันไม่มีหลักฐานไหม คือ เอฟ เนี่ยหมายถึง เลือดบามัน มาสูง เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ เอฟ ห้าก็เป็นเลือดร้อยแล้ว
ครับ ครับ เราพัฒนาไปเรื่อยเรื่อย
อ่าการ เอฟ นี่พี่น้องบางคนก็บ่เข้าใจว่า เอฟ มันมาแต่ไสนะ
จักมื้อเราก็ได้งัวเลือดร้อยคือเพิ่น
<laughs> เออ บาดนี้ เอฟ นี่ผู้ใดตีให้เพิ่นจดให้สมาคมบามันแห่งประเทศไทยเด้อครับเด้อ ส่งไปหันเพิ่นก็สิตี เอฟ ให้เฮา เฮาส่งรูปงัวส่งส่งใบทับงัวไป
ครับ ส่งใบเกิดใบหยังไปหลักฐานไป
อ่าส่งใบเกิดใบทับไป เพิ่นสิเตรียมมาให้เฮาบ่แม่นตีมั่วๆเด้พี่น้อง นี่ครับเนี่ย ที่มาจากสมาคมบรามันแห่งประเทศไทยนะครับเอ้ามื้อนี้เบิ่งกันอยู่ที่สิบเอ็ดเบอร์
ครับผม
มักเบอร์ใดชอบเบอร์ใดครับ ผมว่ามื้อนี้ ถูก สำหรับผู้ที่อยากเลี้ยงงัวแต่ว่าทุนบ่หลายอยากได้จักสามโคมนี่
ครับ
สบายเลยเห็นบ่
แม่นครับ
สามโคมเจ็ดหมื่น
ครับ
<laughs> สามโคมเจ็ดหมื่นนะพี่น้องหาได้ใส่เอาเจ็ดหมื่นกว่าๆนี่เนาะ
<laughs> ครับ
ส่งฮอดบ้านนี่เอา บ่ถึงแสนเนี่ย ไปเลี้ยงอีกจักสิบปีเบิ่งจากสามโคมเหมือนว่าเป็น
เป็น
บักหลายเต็มคอกเนาะ
สิบเป็นยี่สิบสามสิบพู้นแหล้วครับ คันเลี้ยงบ่ขาย
โอ้ เบิ่งคือคลิปนี้เราขึ้นใจเด้อครับผู้สิหางัวเลี้ยงมันมันถือเลยพี่น้อง งัวช่วงนี้ก็ถือว่าพันในกระแสกันยังอยู่พันได้ขึ้นเนาะ
ก็ ก็
เออ
เริ่มจากนี่แหน่อยู่เดะครับ เดี๋ยวนี้
แล้วมันสิขยับบ่เออมันสิขยับใส่เงินคนนี่มั้ง
แม่นครับ เพราะว่าเวียดเขาก็เข้าแล้วเขาก็ซื้องัวอ้วน บัดนี้คนก็ต้องซื้องัวจั่งซี้ไปเลี้ยงพัฒนาไปก็ไปขุนบัดนี้ครับ
ให้มันด่วน เออเออเออเอาเอาครับ ข่าวดีมาจากน้อยอยู่ดอกเนาะ
ครับ
ว่าสิขึ้นเนี่ยจากน้อยอยู่
โทรโทรได้ยี่สิบห้าชั่วโมงเลยครับมื้อนี้
อืมอ่ะ พี่น้องฝากมาด้วยครับเด้อ
ครับ
ท้ายสุดครับ
ครับผม ไอ้ มื้อนี้ก็เบอร์โทรติดต่อนี่ก็ศูนย์หกหนึ่งศูนย์แปดศูนย์สี่สี่เก้าแปดครับ ไอ ดี LINE ก็เบอร์นี้ครับ Facebook ต่อทรัพย์เจริญฟาร์มครับ
ครับ
ครับ
พอกันชิปหน้าชิปไหมเนาะ
ครับผม
ที่นี่ผมอนันต์ทั่วต่อทรัพย์เจริญฟาร์มสวัสดีครับ
มื้อนี้ก็ ครับผมสวัสดีครับ